แต่เราต้องออกมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาผีกันนะคะ ในแอปนี้เลย
กดไปที่แอปนี้ ชื่อใบบัว
ชื่อชาชาค่ะ
ชื่อมังกรครับ Cheche_GAMER ครับ
นี่เรากำลังมาโหลดนะคะ
มันคืออะไรลูกอันนี้
กดตรงสีเขียวก็คือเริ่มต้นสีเขียว
มันคือแอปอะไรเอ่ย อ่ะ เริ่ม
โอเคกดเริ่ม
กดเริ่มเลย
แต่มันมี
อ่ะ เริ่มเลย
ไม่ไม่ลองศาลพระภูมิไหม
ไม่มี
มี
อยู่
มี
ตัวพี่คะแนนไงเพราะพี่คะแนนไง
ไหน ถ้ามีมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะมีสีแดง
นั่นไง ตอนนั้นตรงซอย
ไปตรงซอย
อ่ะไป
ตรงนี้ก็มีอันนี้เป็นชุด ว้าว
ปั๊บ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 
อ่ะ แล้วยังไงต่อ หมอปลาล่าท้าผีอ่ะเนี่ย
นี่เด็กว่า
อ่ะ อ่ะ เร็วๆทำยังไงต่อ เจอยัง นี่เด็กๆก็หาในซอย ไหนถ้าเจอเป็นยังไงอีก เจอจุดไหน หายไปแล้ว ตรงไหน มันเป็นคนหรือเปล่า ไหนมันมันจะมีเสียงเหรอ
มันชอบโผล่
เช่ไม่กลัวเหรอ ชาชากลัวไหมคะ
หนูเคยไปหาของในบ้านร้าง
จริงเหรอแล้วยังไง
จริงไปหากับเพื่อน แต่เราจะไปบ้านร้างกันนะคะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปหาผีของจริงบ้านร้างครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเหรอ มันอยู่ตรงไหนบ้านล้างชี้ดิ
แม่ตอนเด็กๆอะเชเช่เคยเจอผีตรงนั้นพี่ว่า
ชาจะจะถึงยังลูก ไม่กลัวเหรอถ้ามีสายสิญจน์แล้วอ่ะ
สายสิ
ว้าย พอเลย
สายสิญจน์มันก็ไม่
เช่กลัวไหม
เป็นเพราะสายเป็นเพราะสายสิญจน์
สรุปมีไหม
เอาชาออกไปเพราะใช้แค่ไม่ใช่
พี่บัวก็มี
บ้านล้างมีไหม มีเป้า
นี่
ไหน
นี่
ปรากฏว่าบ้านล้างมีนะคะท่านผู้ชม
นี่จุดสีแดงแล้วมันก็หายแล้วมันก็หาย
ไป
แสดงว่าเป็นเพราะอันนี้เครื่องดับกับอันนี้
เสียว จะลืมกด กระดิ่งให้เช่ชามีด้วยนะคะ
แล้วก็กดไลค์กดนิ้วโป้งไป กดแชร์กด subscribe
ให้ช่องอะไรลูก
เชชามี
ช่องอะไรชา
ใช่ชามี
ช่องอะไรเช่
เชชามี